โคตรง่ายนะโคตรเร็วโคตรไวนะครับ <laughs> สารพัดโคตรแต่ว่างั้นเลยโคตรถูกโคตรประหยัด สวัสดีครับสวัสดีครับจากเกิดไอเดียกรุ๊ปนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับวันนี้อาจจะเอ่อทำไว้ใช้เองนะฮะไม่ได้เน้นอะไรมากมายแต่ให้ดูขั้นตอนวิธีการทำตอนนี้ช่างเรารูปหล่อ แต่หันหน้าหน่อย อืมโอเค <laughs> อ่ะอันดับแรกเรียงชั้นล่างเลยปั๊บเห็นไหมฮะ เรียงเลยนะครับ อ่าเราไม่ได้เราเราไม่ได้เน้นนะครับต้องต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยวันนี้เพราะว่าโรงเนี่ยเราเอาไว้ทำเป็นโรงเก็บของ อ่ะตอนนี้นะครับ หลังจากที่ดึงเชือกเอาระดับพอนะเอาดึงเชือกระดับพอให้แม่งไม่ให้ล้มอ่ะไม่ให้มันแบบกระดกกระเด็ดมากให้มันดูโอเคหน่อยใช่ไหมไม่ได้เน้นอะไรมากนะ เพราะมันเป็นแค่โรงงานนะแค่ห้องเก็บคงเก็บของแค่นั้นเองอ่ะเราก็เรียงปูนอย่างนี้เลย ใช่ไหม ถ้าอยากแข็งแรงหน่อยก็ใส่ตะปูแถวล่างตอกตะปูอัดเข้าไปหน่อยเพื่อนๆเห็นนะว่าไวนะมันสบายๆนะครับสำหรับช่างต่างๆนะไม่ต้องช่างก็ทำได้อะนะขอให้รู้วิธีจับระดับ ขึงเชือกวิธีขั้นตอนการทำคุณก็ทำเองได้อิฐนี่คุณซื้อไปคุณก่อเองได้เลยถ้าเกิดคุณจะฉาบก็ฉาบถ้าคุณไม่ฉาบคุณอาจจะใช้ น้ำปูนปูนเค็มใส่น้ำแล้วก็ใช้แปรงตีตีแปะแปะแปะให้เป็นหนามก็แล้วแต่คุณหรือจะคุณปั่นแบบสไตล์โชว์โชว์โชว์อะไรนะโชว์เกียงก็แล้วแต่คุณอีกนะครับแล้วแต่คุณลูกค้าเราจะเล่น texture แปลกๆหน้าผิวพื้นผิวใหม่ๆก็แล้วแต่เรานะครับจะ loft จะแรปอะไรก็ว่ากันไปได้หมดนะนี่ไป
ตอนนี้ช่างแถวแรกนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้จับเอ็นไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าสำหรับช่างที่มืออาชีพแต่จริงๆช่างผมก็มืออาชีพแต่ผมบอกแล้วไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสเลยไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้ทำบ้านเราทำแค่โรงอิฐไว้ป้องกัน safe นิดหน่อยเก็บของ
ใจก็เกิดไอเดียปุ๊บได้เลยนะครับอ่านี่
แถวแรกเขาตั้งก่อนเนี่ยเขาตั้งหัวมุมก่อนอ่านะครับ ตั้งหัวมุมก่อน อ่าคุณลูกค้าเดี๋ยวทั้งช่างแล้วก็คุณลูกค้าที่สนใจอิฐนะครับตอนนี้เราก็ผลิตอยู่ที่พัทยานะฮะตอนนี้ ก็ติดตามได้ในเพจนะครับในเพจของเกิดไอเดียกรุ๊ปนะครับมีหลากหลายสินค้า ง่ายๆสบายๆนะครับ ชั้นแรกนะฮะ ชั้นแรกเราก็เอาตรงที่เป็นหลุม
ก่อนนะฮะอิฐมันจะมีเดือยนี่อันนี้ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นหลุมไว้วางคว่ำก่อนชั้นแรกเพื่อจะรับปูนนะครับแล้วก็ฝั่งด้านหน้านะดูด้านหน้า นะครับดูด้านหน้า นี่ด้านหน้าจะเป็นลิ่มนะฮะเป็นเดือยอันนี้เป็นสิทธิบัตรนะครับบอกไว้เลยว่าเป็นสิทธิบัตรนะฮะเราจดไว้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างก็จะเป็นเอ่อเป็นตัวนี้จะเป็นตัวฝั่งหนึ่งจะเป็นลิ่มฝั่งนี้จะเป็นตัวเสียบตัวตัวรับลิ่มนะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะเป็นลิ่มมองให้เห็นชัดๆนะฮะ ชัดยังอ่าเห็นไหมมันจะมีลิ่มครับแล้วก็เสียบได้เลยนะครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะอาจจะดูจนไม่จบแต่จะให้ดูชั้นแรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตัดต่อกันอีกทีแล้วก็ดูชั้นแรก นะฮะ เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็วางปูนไปถึงนู่นแล้วอ่าง่ายๆนะไม่ต้องไปใส่อิฐนะเอาละคราวนี้ก็จับเรียงเลยอ่ะคราวนี้เรามองไปนะอาจารย์ให้สุดเข้าไปให้สุดก็จะเข้าริมพอดีนะครับ นะเข้าไปให้สุดเข้าริมแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับวางไปช่างผมก็จะวางไปเรื่อยๆช่างก็จะวางเข้าไปเรื่อยๆง่ายไหมโคตรง่ายอ่ะบอกให้เลยโคตรง่ายง่ายไหมง่ายนะเอาดังๆเลยเออเออง่ายสุดๆเห็นไหมเข้าริมเรียบร้อยนะครับบอกว่าวันนี้เราไม่ได้เน้นเนี่ยเข้าละเอียดด้วยนะครับนะครับ
นี่ง่ายไม่ต้องมานั่งเอาปูนแปะซ้ายแปะขวาให้เปลืองปูนอันดับแรกเปลืองไม่เปลืองปูนสองประหยัดเวลา สามประหยัดเงิน สามประหยัดที่พอแล้วนะครับสำหรับการทำงานยุคใหม่นะฮะ
เนี่ยหนักใจก็แต่ช่างเนี่ยจะคิดตารางเมตรเท่าไหร่กันเนี่ยลูกบ้านเห็นโอ้โหง่ายจังเลยนะครับเราก็ลดต้นทุนให้ให้ให้เจ้าของบ้านได้นะครับสำหรับช่างต่างๆเนี่ยที่อยากจะใช้วัตถุวัสดุนี้ตอนนี้เรากำลังทำเอ่อเดี๋ยวจะเริ่มลายผลิตเพิ่มเติมแล้วก็หลังจากผลิตเพิ่มเติมปุ๊บเราก็จะเริ่มทำการตลาดเพิ่มขึ้นนะทุกก้อนเป็นสิทธิบัตรนะครับไม่ว่าจะด้านข้างด้านซ้ายด้านบนด้านล่างเราจดสิทธิบัตรหมดแล้วนะครับจดสิทธิบัตรหมดแล้วอีกสามอีกสามรูก็ใช้ปกติแต่อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่อีกสองรูนะครับ
แล้วตรงรูนี้นะฮะแต่ว่าจะตัดยังไงไฟเบอร์นิดเดียวครับกรีดซ้ายกรีดขวาเคาะออกได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ไว้สำหรับกอกไว้สำหรับครึ่งก้อนแต่ต่อไปนะครับเราก็จะอัดเป็นครึ่งก้อนด้วย อัดทั้งก้อนอัดทั้งครึ่งก้อนนะครับเพราะเรามีโมเรียบร้อยนะครับนี่สวยงามนะครับ ง่ายๆแถวแรกแถวแรกจะลำบากจะจะต้องละเอียดนิดนึง นะครับแถวแรกต้องละเอียดนิดนึง นะครับ เข้าริมให้สวยดันให้สุด แรกจะจะละเอียดหน่อยนั่นแหละเท่านั้นเองนะครับทำไมเราต้องขึงเชือกนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ใช่ช่างมืออาชีพต้องขึงเชือกนิดนึงนะครับขึงเชือกเพื่อที่จะจะได้เป็นระดับเป็นแนวที่ดีขึ้นให้มันเรียบร้อยให้มันตรงนะครับเพราะอย่าลืมอิฐนะครับถึงเวลาเราก็ต้องฉาบอย่างพวกผมอย่างอันนี้ชุดนี้ก็ทำไปอันนี้อันนี้ไม่ใช่ช่างนะเนี่ย <laughs> เห็นขี้เหร่ขี้เหร่นี่ไม่ใช่ช่างอันนี้ที่ทำอยู่ในช่างจริงนะครับแต่แต่ชุดนี้เนี่ยไม่ใช่ช่างหรอกนะ ใครก็มาทำกันพอดีน้องๆขึ้นลงลงลงเลยก็อ่ะเฮ้ยเรียงเรียงเรียงก็เราก็ลุยลุยกันไปนะครับ อันนี้เราดูชั้นเดี๋ยวดูชั้นแรกให้จบแล้วก็เอ่อมาดูชั้นสองนะครับเรารีวิวกันสั้นๆสบายๆนะดูให้จบจะได้จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับและที่สำคัญเราไม่ใช่มีแค่อิฐนะครับ เราไม่ใช่มีแค่อิฐปกติเนี่ย ปกติใช่ไหมฮะพอเราขึ้นอิฐอย่างนี้มันจะต้องมีทับหลังนะครับเมตรห้าสิบเมตรยี่สิบต้องมีทับหลังและเมตรสามสิบเมตรสี่สิบอะไรเงี้ยต้องมีทับหลัง ทับหลังของเราเนี่ยมันจะเป็นโม นะครับเราก็ทำทับหลังปกติ แต่ถ้าเป็นแนวรั้วนะครับถ้ารั้วนะสำหรับคุณลูกค้าที่ทำรั้วนะรับจ้างเหมาทำรั้วเนี่ยนะ คุณลูกค้าทำอย่างนี้ได้เลยเรามีคานให้ด้วยคานนี่ก็คือคุณลูกค้าไม่ต้องใช้แบบนะช่างนะเพื่อนๆทั้งหลายไม่ต้องใช้แบบเลยมันเป็นแบบของในตัว เป็นแบบเหมือนตัวยูลงไปแล้วก็ฝังเรียงเรียงเสร็จปุ๊บเราผูกเหล็กใส่เราก็เทปูนเลยพอเทเสร็จปุ๊บเราก็เอาที่ก่อพอก่อเสร็จปุ๊บเรามาทับหลังทับหลังมันจะมีขอบก็จะเป็นตัววางสิทธิบัตรหมดนะครับเนี่ย วางแล้วก็ผูกเหล็กแล้วก็เทก็ได้แล้วแนวกำแพง นะตัวบอกแบบเสาเราก็มีด้วยนะเรามีแบบเสาให้อีกนะ แบบเสาก็มีเป็นเสาเป็นเป็นเอาเอาลิ่มเสียบเข้าไป มีแบบเสาอีกแต่วันนี้เป็นแบบเหล็กนะครับเป็นเสาเหล็กเพราะว่าวันนี้พอดีรื้อของเก่ามาก็มันก็อิเล็กเคขะหน่อย มันก็เลอะๆเทอะๆหน่อยธรรมชาติของเก่ารื้อมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาตัดแต่งอ่า ยาวยาวก็ตัดสั้นก็ต่อไม่พอแล้วก็ซื้อใหม่ <laughs> นะครับ เอาอะไรอ่ะฮะ ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย ไม่กี่นาทีนะฮะดูจากดูจากรีวิวแล้วกันดูจากรีวิวนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเสร็จชั้นชั้นแรกแล้วเห็นไหม คือพื้นเราไม่ได้ปรับนะครับพื้นเราไม่ได้ปรับวันนี้เราทำเนี่ยพื้นเราไม่ได้ปรับเราก็เลยเอาแบบสบายๆจะเนินนิดเนินหน่อยสูงนิดสูงหน่อยไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราไม่เราเราทำไว้ใช้เอง อ่ะตอน ตอนนี้ก็ได้หนึ่งแถวแล้วครับ แถวล่างแถวนึงนะ เห็นไหม ตอนนี้มันก็มีรอยตัดนิดนึงใช่ไหมฮะช่างก็ตัดแล้วก็โป๊นิดหน่อย นะครับโป๊เพื่อให้เขาเซ็ตตัวให้ให้ให้ได้ระดับหน่อย อ่าให้มันยึดตัว ถามว่าจำเป็นต้องยึดเลยไหมปูนมันแห้งไม่นานนะฮะเพราะเราไม่ได้ผสมอะไรมากมายผสมปูนที่เค็มหน่อย ขูดเก็บให้เรียบร้อย นะตามหลักสากลของช่างทั่วไปเป็นไงดูรอยต่อครับ สวยงามไหมฮะไม่ต้องมีปูนซ้ายขวาเห็นปะ บางคนถามอุ้ยไม่ล้มเหรอ มันไม่ล้มหรอกนะครับเพราะเรามีทับหลังอยู่แล้วอย่าลืมนะเราก่อขึ้นมาเนี่ยเมตรกว่าๆเนี่ยเราก็ต้องมีทับหลังแล้วพอทับหลังปุ๊บและที่สำคัญเรามีหนวดกุ้งนะครับหนวดกุ้งซ้ายกับขวานะครับนะฮะหนวดกุ้งในตัวที่เป็นตัวยึดปูนมันก็จะตัวล็อกไว้เรียบร้อยแต่ถ้าคุณลูกค้ากลัวอีกอ่ะไม่ต้องคุณลูกค้าก็กรอกปูนเข้าไปในรูนี้เลยเดี๋ยวพอมันเซิร์นกันปุ๊บมันก็จะรูถึงกันหมดเนี่ยคุณลูกค้าก็กรอกเข้าไปเนี่ยกรอกน้ำเลยเหลวๆใส่เข้าไปแล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ของผมไม่กรอกเพราะผมลองแล้วและที่สำคัญ ถ้าเรามองมันไม่สวยเราฉาบอยู่แล้ว ใช่ไหมปูนฉาบก็จะเข้าไปจับหมด แล้วก็ความแข็งแรงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญนะฮะอิฐของเราแน่นนะครับแน่นเพราะเราใช้ไฮดรอลิกนะครับจะแน่นกว่าอิฐสามรูนะครับและที่สำคัญก็คือว่าความหนาเราหนากว่านะครับดูจากความหนาของขอบนะครับคุณลูกค้าดูได้เห็นไหมครับ นี่ความหนานะฮะ เกือบสองเซนนะครับเกือบสองเซนนะครับเพราะฉะนั้นความหนาอย่างนี้รับรองได้ว่าหนีอิฐมวลเบาแน่นอนเสียงไม่ดังนะครับพอฉาบปุ๊บ ไม่ดังแต่ถามว่าน้ำหนักเยอะไหม มากกว่านิดหน่อยครับเพราะเราหนากว่า นะฮะแต่ต้นทุนเท่ากันนะครับต้นทุนเท่ากันเพราะว่าสามรูเราไปทำสักสองรูซะนะครับ ก็เท่ากัน นะฮะต้นทุนไม่หนีกันนะครับ มันอยู่ที่ว่าหนึ่งประหยัดแรงงานประหยัดเงินประหยัดเวลานะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะฮะตอนนี้แรงงานก็ราคาสูงด้วยนะครับอะไรที่มันเร็วเป็นนวัตกรรมนะครับสนใจก็ติดตามในเพจของเกิดไอเดียกรุ๊ปนะครับเกิดไอเดียกรุ๊ปนะฮะเพจเกิดไอเดียกรุ๊ป ติดตามได้แอดมินพร้อมตอบนะฮะพร้อมให้รายละเอียดนะครับตอนนี้เก็บขี้ปูนกันก่อน อ่ะคราวนี้เราก็มาดูนะครับอิฐรุ่นเก่านะฮะอิฐสามรูรุ่นเก่านะครับหรือว่าเป็นอิฐที่เราใช้กันประจำนะตลอดเห็นไหมจะต้องมีปูนนี้ มีปูนนี้มีปูนนี้มีปูนนี้ นะครับเปลืองปูนนะครับ อ่าอันนี้อิฐรุ่นรุ่นเก่าที่ให้ดูนะครับเช็คดู นะวิธีการทำอิฐรุ่นเก่านี่ไม่ได้ฉาบนะครับก็จะเห็นอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูกันตรงที่เรากำลังจะเรียงแถวสอง อ้าวมาขึ้นแถวสองกันต่อเลย ง่ายไหมฮะ เขาริม นะฮะผมสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตัวนี้มันจะจะหลุดป่ะไม่หลุดหรอกครับเพราะมันมีริมเห็นไหมมันจะมีริมของมัน มันก็เหมือนกับเราเอาปูนไปใส่มันอ่ะมันก็ยังไง เอาละเรียงแล้วคราวนี้ เป็นไงนะครับโคตรง่ายนะโคตรเร็วโคตรไวนะครับ <laughs> สารพัดโคตรแต่ว่างั้นโคตรถูกโคตรประหยัดนะครับนะฮะและที่สำคัญโคตรเอ่อ ประหยัดเงินประหยัดเวลาไปหลักแดงนะครับเสียบแล้วนะครับเสียบแล้ว แล้วก็เสียบสลับเหมือนกันนะฮะแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเหมือนก่ออิฐบล็อกฉาบปูนธรรมดานั่นแหละ นะครับ นี่แล้วก็มาดูตัวนี้ที่เราทำไว้นะครับ พอดีทำกันง่ายๆนะฮะอย่าว่ากันนะครับนี่ แข็งแรงครับไม่มีเขย่าไม่มีสลับครับไม่ต้องกลัวนะไม่มีขยับเห็นไหม เนี่ยเพราะเรามีหนวดกุ้งไว้ตรงนู้นนะฮะแล้วเดี๋ยวเราคือเราทำเองอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะล้อมของเราไว้แค่นั้นเองนะครับทำแล้วค่อยมาตกแต่งตอนตอนฉาบปงฉาบปูนก็ว่ากันว่ากันไป ไปไงแถวสอง แถวสองไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับไม่ถึงหนึ่งนาที นะ ป่ะได้แถวแล้วนะทั้งหมดหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อน ห้าก้อนหกก้อนเจ็ดก้อนแปดก้อนสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองก้อนนะครับรวมทั้งลืมลืมด้วยไปสิบสามก้อน อ่าโอเค รีวิวแค่นี้นะฮะ ช่างยกมือดิเร็วไหม สุดยอดนิ้วโป้งดินิ้วโป้งนิ้วโป้งสุดยอดโถโคตรประหยัดเวลาประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดวัตถุดิบทั้งยุคทั้งหลายนะฮะ สุดยอดจริงเจอกันนะฮะใครสนใจนะฮะเราเราขายพร้อมเครื่องนะครับนะสนใจเครื่องก็คุยกันนะครับเครื่องอัดเรามีสี่โมนะฮะไม่ว่าจะเป็นโมเสาโมคานโมทับหลังนะครับอัดสำหรับแนวรั้วนะครับแล้วก็รวมทั้งโมอิฐด้วย สำหรับทำรั้วนี่เร็วมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาโมอิฐอย่างเดียวก็ว่ากันไปนะครับนะฮะเราจำหน่ายทั้ง เอ่อเครื่องแล้วก็จำหน่ายทั้งอิฐด้วยนะครับทุกอย่างนะครับเร็วๆนี้ก็จะทำการตลาดเต็มรูปแบบนะฮะสำหรับเกิดไอเดียนะครับติดตามได้นะทางเพจเกิดไอเดียกรุ๊ปนะครับ ติดตามได้นะฮะโอเคครับจบการรีวิวเท่านี้นะครับ